สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนครับมื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้องมาพร้อมน้องวันศิลป์ครับ
สวัสดีครับ ผมวันศิลป์
จุผัก
จุบะครับ
โอ้ย อ่ะ
พ่อ
ครับผม
แบ่งให้แม่กับอ้ายไป
แบ่งแล้วลูกแบ่งแล้วแบ่งไว้แล้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับเด้อมื้อนี้ไก่ใต้น้ำครับหรือว่าน้ำไตไก่ครับพี่น้องอันใดก็มาแซ่บๆน้ำน้องวันศิลป์กับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้ แลงนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ผักบ่มีหยังหลายครับพี่น้องผักเกษตรบ้านๆเฮานี่แหละครับ เพราะว่า ใส่ไว้หมดแล้วครับไก่ใต้น้ำครับพี่น้องใบตะเภา หรือว่าใบหูดครับพริกแกงเพื่อเพิ่มสีสันจังหน่อยครับพี่น้องเผ็ดจุดจัด อ่ะเว้าแล้วบ่ได้เว้าแล้วอย่าหาเอาพี่น้องมาสวยนำกันครับ เข้าบ่ลูก เดี๋ยวล่ำก่อนที่ขอเขาน้ำพอถือดีๆ มาพี่น้องมาเอิ้นแฟนคลับมาในลูก
มาเด้อแฟนคลับทุกคนทุกคนล่ะครับ
มากินหยังลูกไก่ใต้น้ำ
มากินไก่ใต้น้ำครับ หรือว่า น้ำไตไก่ครับ
โอ้ สุดยอดเลย มาพี่น้องมา แซ่บๆมันครับมื้อนี้ โอ้สดน้ำพร้อม
พวกไก่คือเปื่อยเลยครับ แซ่บครับสุดยอดครับพี่น้อง
มันถือต้มลูกไม่ได้เปื่อย
มันมีคำบรรยายเลยครับ
จะอาบน้ำบ่ล่ะครับมื้อนี้
อาบครับ
มาเลือกแฟนคลับสุขุสุขคนครับมา
สุดยอดครับสุดยอด
เขาใช้น้ำไหมล่ะครับสุดยอด
ไอ้ครับย่างหนึ่งหน่อย
คือฟ้าคือฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ประกอบให้ลูกเนาะ ก็เสียแล้ว
บอกครับ
กินผักน้ำทั้งแซ่บ ส่วนน้ำหนองมันสินกันนะสดๆดีครับ ยำไม่เยอะลูกกระดูกแข็ง เข้าหมดไปครับ
บ่ครับ
เรียนยากบ่มื้อนี้
บ่ครับง่ายๆครับ สำหรับมาเรียนกับชิวๆ
โอ้ ว่าคิวๆก็สอบไปที่สองเนาะ
บ่รู้ครับ
โอ้ ผักบ่ครับ
บ่ครับ
รสชาติแบบใดกินครับ
หอม
มีผักหยังแหน่ถือกินผักหยัง
กินผักอีตู่ ใบบักหูด ตะไคร้ครับ
โอ้ ไอ้ตู้ไทย
ครับ
เข้าบ่ครับ ผู้เล่นผู้เฮ็ดครับแนวกินเนี่ย
แม่ว่าเสียงอยู่แล้วครับ อ้ายปุ้ยครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินไก่ใต้น้ำกันครับมื้อนี้กับน้องวันศิลป์ เอ้า ทางมันลุกมันโดดแล้ว
ไก่กระโดดน้ำ
ไก่กระโดดน้ำ โอ้
เผ็ดได้ใจเลยครับ
ขอให้ทำไปหลาย ยังไงบ้าง ขอมาป่ะครับ
บ่ครับ
ผักเกษตรก็ถือกันเด้อบัดนี้ ลมวีวีมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอาบบ่อน้ำมันเนี่ย แกะได้บ่ครับ นี่บักหลาย เอานี่ดู มันมีจังบ่มีกระดูกปานใด แซ่บแฮงบ่ โอ้ รสชาติหอมพี่น้องเอ้ย คือกระเทียม ขอโทษ ไม่อยากกินว่ะ
กินบ่ครับ
เอาไปหาอะไรลูก เอายังลูก
เอาครับ
ขอโทษ เขาตางน้ำได้บ่ เผ็ดบ่
บ่ครับ มันแสบคอครับ
อันเราก็เอิ้นเผ็ดลูก แซ่บไปปะ
สบายครับ
เกิดมาเบบกินนะลูก
มาแบบน่ากินไก่ใต้น้ำน้ำไก่ด้วยครับหรือว่าน้ำไตไก่ครับ
เอา สุหมองสุบอนพร้อมนะ
หมองสุบอนแล้วครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลอยู่ไกลครับอยู่นอกอยู่ในครับกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้าครับ กินไก่แต่น้ำกัน โอ้ เข้าไฟมากล้องเหรอสองคน แซ่บๆพี่น้องมาหอมเปื่อย
เริ่มมาแล้ว
เริ่มยังลูก
เผ็ดครับ
เหรอ ยิ้มบอกเลยครับ
ครับนั่นเลยอิ่มครับ
ว่าลอยออกก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยกินหัวไก่บ่ลูกแต่เช้ามันยังตื่นแต่เช้า
บ่ครับ
เป็นหยัง
กินเฮาเจียเฮากินหัวไก่แล้วเฮาเผื่อไปกินตานี่มันสิเห็นผีครับ
กล้วย โอ้โหมันไปอ่านซะเนาะว่าไก่มันตาดีบ่
ครับ
กินตาหยังจะบ่เห็น
ตาเดียวครับ
ตาเดียว บ่เป็นหยังลูก เกระโดด เขาอ่ะ
ครับ
โอ้ มาเริ่มแฟนคลับทุกคนครับมื้อนี้วันเขาน้ำน้องมากินกับบ่ทันมื้อนี้ หากินขานเป็นหยังลูก
กินขาไก่มันสิเรียนเร็วครับ
โว้ กินตูดมันเลย
กี่ครับ
<laughs> อ่ะสอบไปสอบมาจนมุมจนได้พี่น้อง <laughs> พอเท่าสอยละ ยังถือตาแป้งถ้าแป้งม้วนอกโลกอยู่ เอา เท่าสอยแล้วพี่น้องมันจ่อจ่อเขาแล้ว <laughs> มันมองไป นั่น ต้มก็ต้มรวดไปนะ ต้มไฟกินแต่เอิกไปนะ
ต้มก้อยใส่น้ำนี่
การบ้านกันจริง โอ้กำลังเริ่มเผ็ดเพียงน้องมากินว่าพี่น้องเอ้ย ต้มข่อยใส่อุ้งโลดไปนะ ฝีมือแม่แซ่บขนาดบ่
แซ่บขนาดครับ
หัวไก่บ่กินหรอกลูกย่านนะ กระดาษไก่ก็บ่กิน กินขาก็เดี๋ยวมันสิแล่นหัน
คันกินปีกมันสิบินไวครับ
โบ้
คันกินหัวใจมันสิจิ้วจิ้วจังซี่ครับ
โอ้ฝากงานไปเด้อ ฝากอิ่มไปลูก
บ่ครับ
อิ่มมาฝากช่องนะลูก
ครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นนะครับ
เบา
บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับ
โอ้เผ็ดหลายพี่น้อง
กินหัวใจไก่อย่าลืมนะครับ
กินฮอดน้องวันศิลป์
จิ้วจิ้ว
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับไก่ใต้น้ำมื้อนี้ครับแซ่บอีหลีกับน้องวันศิลป์ครับมื้อนี้เป็นส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีและมีความสุขผมบ่าวปุ้ยพร้อมน้องวันศิลป์ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิ้วๆฝากกันเลย
จิ้ว